ขึ้นดาวขึ้น เออขึ้น ขึ้นเลย
อืมดูดาวเรืองก่อนเธอใจพี่ทองขึ้นนะ
ดาวเรือง ขึ้น
เอาเลย
นี่นะข้างนี้
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ นี่จะพาดาวเรืองไปไหน
มามามา อืม เอ๊ะ เอา มา
ถูพี่ทองอะ อะไรดาวเรืองนี่ฮะ ทั้งสองเชือกพี่ทองก็ถูดาวเรืองก็ถู ดูดูดู ที่อยู่กับเสาอะไม่ถู ที่อย่างนี้นะพากันถูดีดี
อ่า เราเรื่องมาหาพี่ทองให้พี่ทองจีบเลยมาที่หน้าสิ มา เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เรียกพี่ทองเลยเรียกดาวเรืองนะ ดาวเรืองเอ้ย ขึ้นถูกันขึ้นถูกันไหม อ้าว
ดาวเรืองอยู่เฉยๆเฉยๆ ดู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  พวกนี้นี่หยอกกันอยู่ได้ไปเลย นะดาวเรือง ดูดูดู
อ่า
จะถูอีกแล้วถูอีกแล้ว
อ้าวของเราเลย แน่ แน่
ดาวเรืองอยู่นิ่งๆ
อันนี้ ให้เขาอันนี้กันก่อนจีบกันก่อน แน่ถอยดาวเรืองดู
จีกันแรงมาก หันตูดให้พี่ทอง
แน่
เดี๋ยวพี่ดู
เป็นอย่างนี้แหละเวลามาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
เอาไปจีบพี่ทองสีดาวเรือง ใช่พี่ทองจีบพี่ทองไม่จีบเองเด้
ทองจัดการเลย บุก โอ้บุกแรงเลยพี่ทอง ทองบุกแรงมากเลยครับ เอฟ ซี ดูครับบุกแรงโกกไอ้บ่าวนี่
เองไปขัดขวางจังหวะเขาบ้านี่เองออกมานี่
แน่แน่แน่ แน่
ดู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  เขาบอกให้มาจีบพี่ทองไม่ได้ให้มาเล่นดิน
ถอยดาวเรืองถอย ทองเอ้ย เวลาเดินผ่านทำไมทำท่าเหมือน โอ้
ดูดูดูแต่ละตัว น้ำล้น เราเรื่องไปจีบพี่ทองสิ เร็ว ไปไปหนึ่งหันหาพี่ทองหนึ่งไปเลย
ทองเดินไปมา ฮึฮึฮึ เว้ยเดิน มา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 ทุ่ง บนทุ่งมา
อืม
ทุ่งมา
สูงสูงดูสูงแต่แต่งวงแหละ
ทุ่งมาบน มามา มา เออมามาเออขึ้นขึ้น ขึ้นเออขึ้นเออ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 เอาละเอาละ ขึ้น
อืม ขึ้นแรงเลย เอาเอาสิ
เรื่องอยู่เฉยๆขึ้นเลยทองขึ้นนะ
เร็วดาวเรืองอยู่นิ่งๆ
ขึ้นเลยทองขึ้น ขึ้น
ขึ้นไร ดูขาข้างหลังหน่อยที่ดึกๆยังอะไรเนี่ย
เอาเรื่องอยู่เฉย ขึ้นทองขึ้น ขึ้น ขึ้นเลย
อืมดูดาวเรืองก่อนเถอะใช่พี่ทองขึ้นนะ
ดาวเรือง ขึ้น
เอาเลยพี่ทอง ไม่
เอาจริงหรือทำเล่นอยู่ น้องทอง เอาจริงหรือทำเล่นอยู่
เนาะพ่อรุ้นนะ
เอาจริงหรือทำเล่น เขาไม่ได้มาถูกันดิ เนาะ ไม่ได้มาถูกันเด้นี่เขาให้มาจีบกันเด้นี่ ทำไมถึงทำอย่างนี้ ดูหันหน้าหนีไปแล้ว ซีเอ้ย ไปคนละทิศคนละทางเลยทีนี้ดู นี่สาวเจ้าสาวก็ไปอีกทางหนึ่งผู้บ่าวก็ไปอีกทางหนึ่ง โอ้ย มันจะมีโอกาสได้ลูกได้เต้าได้หลานกับเขาไหมนี่ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ฮะ พี่ทองดาวเรืองติดแล้วบ่ ถึงไม่สนใจเวลาเดินผ่านทำไมทำท่าคือเถอะ ที่เอามาให้จริงๆแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ เออพี่ทอง ดู อันนี้ก็หิวเหลือเกินไม่รู้หิวอะไรนักหนาแท้ ดู เอาตามไปแล้วผู้บ่าวตามไปแล้วทีนี้ ดาวเรืองถอย โอ้ยงานนี้ครับผม ตายแล้วตายแล้วดู ดู โอ้หิวแรงมากเลยผู้สาวหิวแรงมากเลย ดู ผู้บ่าวยืนมองหน้าผู้สาวหิวแรงกินโอ้โหไม่รู้อะไรกินได้ไม่ได้ครับคว้าเข้าปากอย่างเดียว <laughs> ดาวเรืองเอ้ย ฮะทำไมเป็นอย่างนั้น เนาะพี่ทอง <coughs> ตอนนี้เพิ่มพลังกันก่อนครับ เอฟ ซี เพิ่มพลังกันก่อน หลังจากเพิ่มพลังเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผมรอติดตามดู ว่าผลงานของพี่ทอง ช่วงนี้ยังก็ยังไม่หายตกมันนะครับแค่เอามาเซิร์ฟเซิร์ฟ เรียกน้ำย่อยกันดูบ้างว่าเป็นยังไงเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนานมากเลยไม่ได้เล่นกันแบบนี้นานมากเลยก็เลย ลองดูนะครับผมลองดู ให้เขามาอยู่ใกล้ชิด สร้างความคุ้นเคยสร้างความ สนิทสนมให้กัน สร้างความรักความอบอุ่นให้กันครับผม เออว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม หลังจากที่เพิ่มพลังเสร็จรอดูครับ เอฟ ซี ว่า พี่ทองจะมีอาการคึกหรือมีอาการตอบสนองยังไงบ้างหรือเปล่านะครับผม เออ รักดาวเรืองบ้างก็ได้นะพี่ทองนะนิดนิด อยากได้ลูกได้หลานไว้เชื้อสายไว้สืบทอดต่อไปพี่ทองเอ้ยไว้ให้เป็น นี่ของบ้านเราหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูครับ เอฟ ซี ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลังจากกิน อ้อยเพิ่มพลังไปแล้วดูพี่ทองทำอะไรครับ เอฟ ซี ดูพี่ทองทำอะไรครับอืออือ เอาจริงแล้วพี่ทองเอาจริงแล้วนี่คือความหวังของบ้านเรานะครับพี่ทองจัด อืออือ อือ โอ้ โอ้ ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ เอาเลยพี่ทองเอาทอง จัดเลยครับ หลอกให้ดีใจเฉยๆพี่ทอง มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลย ดูแล้วนู่นดูแล้วไปทำอะไรทีนี้ดู ดูไปทำอะไรดูอ่า นี่กินอ้อยเสร็จเป็นอย่างนี้เหรอกินอ้อยเสร็จเป็นอย่างนี้เหรอฮะ พี่ทองกินอ้อยเพิ่มพลังไปเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะ โหตายแล้วแม่แม่ เอฟ ซี จะมีความหวังไหมเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งคือความหวังของบ้านเรานะพี่ทอง เออ อย่าทำให้แม่แม่ผิดหวังแล้วก็ เสียใจสิเออกำลังทักทายแล้วทักทายแล้ว ทักทายแล้วทักทายแล้ว
ดูดูดูพี่ทองจะขึ้นจริงไหมน่ะ ขึ้นให้พ่อดีใจหน่อยสิพี่ทอง <laughs> ดูดูดู ทำอะไรงั้นน่ะ โอ้ อะไรหรอก <laughs>
รอกินแต่ รอกินแต่อาหารรอกินแต่ของหวาน รอกินแต่อ้อย เอฟ ซี พี่ทองโอ้ฉลาดมากเลยตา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 ย ดูทีนี้ยืนเรียงกันเหมือนเลขสิบเอ็ดเลย โอ้ย บอกว่าพี่ทองคือความหวังแห่งหมู่แห่งบ้านเราทำไมพี่ทองทำอย่างนั้นเออจัดเลยดาวเรือง เออจัดเลยดาวเรืองเออเอาเลยดาวเรืองเอาเลย เออเอาเลยเออ เออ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 เอาเลย ทำไมไม่ทำงานสักทีเออจัดเลยดาวเรือง มาถวายถึงที่แล้วทำไมไม่ทำงานสักที ดูจะไปไหนแล้วพี่ทองดันหน้าหนีอย่างเดียว
จะกินต้นกล้วยวะ
อ่ะ ก็ ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี นี่คือยังไม่มีอันนี้ก็เป็นความหวังนะเราก็สร้างความคุ้นเคยสร้างความ สนิทสนมให้กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้รอให้พี่ทองหายตกมันก่อนครับตอนนี้ก็ยังตกมันอยู่นะครับผม อ่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับขอเสียงหน่อยพี่ทองครับผม อี